ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่สงบเงียบมีแมวชื่อเหมียว อาศัยอยู่แมวเหมียวเป็นแมวสีเทาที่มีขนฟูหนานุ่มดวงตากลมโตสีเขียวสดใสนิสัยของเหมียวเป็นมิตร และขี้เล่นเขาชอบสำรวจพื้นที่รอบๆหมู่บ้าน และบ่อยครั้งที่เขาจะออกไปเดินเล่นตามริมแม่น้ำหรือสวนหลังบ้าน ในหมู่บ้านเดียวกันนั้นมีหนูตัวเล็กชื่อ หนูน้อย อาศัยอยู่หนูน้อยเป็นหนูสีน้ำตาลอ่อนที่มีตาเล็กๆ เป็นประกายหนูน้อยมักจะออกมาเล่นตอนกลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ใครเห็นเพราะเขารู้ดีว่าแมวเหมียวนั้นชอบจับหนูเป็นที่สุด วันหนึ่งขณะที่หนูน้อยกำลังหาอาหารอยู่ในสวนหลังบ้านเขาได้ยินเสียงเหมียวเดินเข้ามาหนูน้อยรีบซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้คิดในใจว่าถ้าแมวเหมียวเห็นเราเราจะต้องเป็นอาหารมื้อเย็นของเขาแน่ๆ แต่ครั้งนี้แมวเหมียวกลับไม่สนใจหนูน้อยเลย เขาเดินผ่านไปอย่างสงบนิ่งหนูน้อยรู้สึกประหลาดใจมาก แต่ก็ยังไม่กล้าขยับตัวเขารอดูท่าทีของเหมียวอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า เวลาผ่านไปหนูน้อยเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมวเหมียวทำไมเขาไม่สนใจจับหนูเหมือนที่เคยเป็นหนูน้อยตัดสินใจค่อยๆออกมาจากที่ซ่อนแล้วเดินตามแมวเหมียวไปเมื่อไปถึงริมแม่น้ำเขาเห็นแมวเหมียยวอนั่งอยู่คนเดียวจ้องมองน้ำที่ไหลอย่างนิ่งสงบหนูน้อย ตัดสินใจเข้าใกล้แมวเหมียว และถามว่าทำไมวันนี้เจ้าไม่จับข้าล่ะ เจ้าหิวไหม แมวเหมียวหันมามองหนูน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าข้าได้เรียนรู้ว่าการเป็นมิตรกับสัตว์อื่นๆนั้นทำให้ชีวิตมีความสุขมากกว่าการตามล่าพวกเขาข้าไม่อยากเป็นศัตรูกับใครอีกต่อไปข้าอยากมีเพื่อนมากกว่า หนูน้อยฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าแมวเหมียวจะคิดแบบนี้เขาตอบกลับว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ จากวันนั้นเป็นต้นมาแมวเหมียวและหนูน้อยกลายเป็นเพื่อนซี้ที่ไม่เคยแยกจากกันพวกเขามักจะเดินเล่นริมแม่น้ำด้วยกันสำรวจสวนหลังบ้าน และแบ่งปันอาหารกันอย่างมีความสุขในที่สุดหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำก็เต็มไปด้วยความรัก และความสงบสุขของสัตว์ทั้งสองตัวที่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน และนั่นคือเรื่องราวของแมวเหมียวและหนูน้อย ที่พบความสุขจากมิตรภาพที่แท้จริง